คู่ร้ายแสนรัก บทที่ ยี่สิบสอง คิดจะหลบหนีย่อมไม่ทันการ ซางหลินพันกอดแขนอี้หยางด้วยเรี่ยวแรงทั้งหมดที่มี แล้วประคองเขาลุกขึ้น พวกเราไปหลบที่ไหนกันดี เธอชี้ไปยังตรอกมืดสนิทแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ไม่ไกลนัก ก่อนจะเอ่ยเสียงเบา ทั้งสองคนพาตัวเองเข้าไปในตรอกนั้น พอดีกับด้านข้าง มีเข่งไม้ไผ่วางกองพะเนินอยู่กองใหญ่ ซางหลินเอามันมาบังตัวเธอและอี้หยางไว้ แล้วมองลอดรูไม้ไผ่สาน เพื่อสอดส่องสถานการณ์ด้านนอก ยามที่เธอกระทำเรื่องเหล่านี้ กิริยาท่าทางคล่องแคล่วทะมัดทะแมง ราวกับไม่รู้สึกหวาดกลัวแต่อย่างใด ถึงกระนั้นคงมีเพียงตัวซางหลินที่รู้ว่าบริเวณหน้าอกตอนนี้ หัวใจดวงน้อยกำลังเต้นรัวสักแค่ไหน ซางหลินไม่กล้าแม้แต่จะหันหลังกลับไปมองอี้หยาง คนพวกนั้นค่อยๆปรากฏต่อสายตา เป็นชายสองคน เนื่องจากอยู่ห่างกันพอสมควร จึงมองไม่เห็นใบหน้า ซางหลินต้องเรียกสติสัมปชัญญะทั้งหมด ถึงพอจะจับใจความได้ว่า พวกเขาพูดคุยอะไรบ้าง
แน่ใจนะว่าวิ่งมาทางนี้ ผู้หญิงคนนั้นต้องวิ่งมาทางนี้ไม่ผิดแน่ ข้าเพิ่งเก็บของชิ้นนี้ได้
เขาชูของบางอย่างขึ้นมา ครั้นซางหลินคำหาที่ข้างเอว ถึงเพิ่งรู้ว่าถุงหอมของตนหายไป
แต่ไม่รู้ว่าเจ้าทรราชนั่นอยู่กับนางด้วยหรือเปล่า คนชั่วบาดเจ็บคงไปได้ไม่ไกล พวกเราค้นหาบริเวณนี้ให้ทั่ว ก็ดี
จบคำ พวกเขาก็ตรวจตาทั้งสี่ทิศอย่างจริงจัง หัวใจของซางหลินราวกับจะหลุดออกจากหอคอย มือขวาเกร็งเข้าหากันแน่นโดยไม่รู้ตัว พวกมันจะต้องหาเจอแน่ๆ ต้องหาเจอแน่ๆ คนพวกนั้นราวกับมั่นใจว่าเธอคงหนีไปได้ไม่ไกล จึงตรวจตราแต่ละจุดอย่างถี่ถ้วน ไม่นานต้องเข้ามาหาในตรอกแคบแห่งนี้ ถึงตอนนั้นเธอกับเขาคงไร้หนทางหลบซ่อน ไม่ ความจริงยังมีโอกาสหนีรอด สายตาของพวกมันยังไม่ทันสอดส่องมายังทิศนี้ ขอแค่ฝีเท้าของเธอแผ่วเบามากพอ ย่อมสามารถหนีออกไปยังอีกฟากตรอกได้ แต่ว่าอี้หยาง ซางหลินมองไปยังใบหน้าอันซีดขาวของชายหนุ่ม เขากำลังหลับตาแน่น สีหน้ายังคงสงบนิ่ง ราวกับไม่สนใจว่าตอนนี้จะเป็นหรือตาย ซางหลินเม้มริมฝีปาก อี้หยางได้รับบาดเจ็บ แน่นอนว่าย่อมก้าวได้ไม่มั่นคง ระหว่างหลบหนีจะไม่ให้เกิดเสียงเลยย่อมเป็นไปไม่ได้ ถ้าเธอพาเขาไปด้วย สุดท้ายทั้งคู่ก็ต้องถูกจับได้ เช่นนั้นก็คงมีเพียง หญิงสาวพลันยื่นมือโอบคออี้หยางแน่น ตอนที่ทั้งสองนอนหลับไปด้วยกัน ซางหลินชอบทำแบบนี้มาก เธอกอดคออี้หยางไว้ แล้วแนบแก้มลงไปบนแผ่นอกเขา ฟังเสียงหัวใจทรงพลังของอี้หยาง เต้นเป็นจังหวะ ครั้งแล้วครั้งเล่า ราวกับเสียงกลอง แม้ครั้งนี้จะมาถึงยามคับขัน เธอก็ยังรู้สึกผ่อนคลายลงได้ ริมฝีปากรูปท้อ ขยับชิดใบหูของชายหนุ่ม เธอใช้น้ำเสียงแผ่วต่ำ จนแทบจะไม่ได้ยินบอกเขาช้าๆ อี้หยาง พวกเราเลิกกันเถอะ เรือนกายใต้วงแขนนั้นพลันแข็งค้าง เขาเบิกตาโตขึ้นมาในฉับพลัน จ้องมองเธอราวกับไม่เชื่อหูของตัวเอง ความสงบนิ่งที่แม้แต่คมดาบยังไม่อาจทำให้หวั่นไหว ถูกคำพูดนี้ของเธอทำให้มลายสิ้น ซางหลินหัวเราะเบาๆ ไม่รู้ว่าควรภาคภูมิใจหรือไม่ คิดว่าหลายวันมานี้ นายคงสังเกตได้ ฉันรู้สึกสับสน เพราะเพิ่งรู้ตัวว่าไม่ได้ชอบนายขนาดนั้น ซางหลินเอ่ยเสียงต่ำ ฉันเห็นหน้าตานายหล่อเหลา ถึงได้หลงไหล ต่อมาเมื่ออยู่ด้วยกัน ก็รู้สึกว่าตัวเองถูกความรักพวกนั้นชักนำ ให้ทำอะไรผิดพลาดไปหมด ฉันไม่ได้ชอบนาย เพียงแค่ต้องการพึ่งพานายเท่านั้น ฉันรู้สึกผิดต่อนาย ก็เลยไม่รู้จะพูดยังไง นิ้วมือของอี้หยาง ค่อยๆจับซางหลินแน่น ใช้แรงบีบ ราวกับจะทำให้เธอบาดเจ็บได้ แต่ตอนนี้เขาไม่มีเรี่ยวแรงหลงเหลืออีกแล้ว ต่อให้ใช้กำลังทั้งหมด เธอก็สามารถหลุดไปได้โดยง่าย เห็นปลายนิ้วเรียวขาวสะอาด ลื่นหลุดจากมือของตน จิตใจอี้หยางพลันว้าวุ่นไปไกล เป็นความรู้สึกที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เขาคิดถึงช่วงเวลาที่ผ่านมา เธอทำตัวเดี๋ยวใกล้ชิดเดี๋ยวห่างเหิน ท่าทางแปลกประหลาดชอบกล กำลังจะเชื่อในคำพูดเหล่านั้น พลันจดจำได้อย่างชัดเจนว่า มีหลายครั้งที่เธอกำลังเหม่อลอยด้วยความทุกข์ใจ แต่พอได้ยินเสียงเขาก็กลับมามีรอยยิ้ม ตอนนั้นเขาไม่คิดมาก แต่พอนำมาปะติดปะต่อกับคำพูดของเธอในตอนนี้ บางทีนั่นอาจจะเป็นหน้ากากที่ซางหลินสวมเพื่อแสดงให้เขาดูแต่เพียงผู้เดียวก็เป็นได้ ดังนั้น เธอไม่ได้ชอบพอเขาอีกต่อไป ในใจยังคงคิดหาวิธีบอกเลิก อยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน ท่ามกลางแสงอันเลือนราง สีหน้าของอี้หยางซีดขาว ส่วนดวงตาคู่นั้นกลับดำขลับเสียจนมองไม่เห็นก้นบึ้ง ทำให้ผู้จ้องมองร้อนรนแทบสิ้นเรี่ยวแรงลงไปต่อหน้า ซางหลินผุดลุกขึ้นอย่างฉับพลัน จนอี้หยางตกตะลึง ไม่รู้ว่าเธอคิดจะทำอะไร กำลังจะอ้าปากถาม กลับเห็นซางหลินวางนิ้ว จรดที่ริมฝีปาก ทำท่าห้ามปรามเอาไว้เสียก่อน จากนั้นจึงค่อยๆถอยหลัง ไปอย่างเชื่องช้า เธอยืนอยู่ห่างจากตัวเขาไปสามก้าว แล้วยกริมฝีปากหยักเป็นรอยยิ้ม เป็นรอยยิ้มที่งดงาม สะเทือนเลื่อนลั่นไปทั้งแผ่นฟ้า ลาก่อน จบคำก็หันหลังจากไป อย่างไม่ลังเลแม้แต่น้อย มุ่งหน้าสู่ทางอีกด้านหนึ่งของตรอกแคบ อย่างรวดเร็ว เธอวิ่งด้วยความรีบร้อน เพราะกลัวว่าอี้หยางจะมีเวลาเหนี่ยวรั้ง ซางหลินรู้ว่าตอนนี้ จิตใจของอี้หยางยังคงสับสน จึงใช้โอกาสนี้ ทำให้เขาคิดว่าเธอตัดสินใจหนีเอาตัวรอด เมื่อเขาคิดเช่นนั้น อี้หยางย่อมไม่วิ่งตามเธอมาแน่ เขาจะต้องไม่ยอมเป็นตัวถ่วงของเธอ แต่แน่นอนว่าเธอไม่ได้คิดจะวิ่งหนีเอาตัวรอด ซางหลินคิดถึงคำพูดของสองคนร้าย แล้วประมวลผลในใจอย่างรวดเร็ว จากคำพูดเหล่านั้น พวกมันมั่นใจว่าเธอยังอยู่ที่นี่ แต่ไม่รู้แน่ชัดว่าอี้หยางยังอยู่กับเธอหรือไม่ ดังนั้นถ้าเธอวิ่งออกไปหลอกล่อ โอกาสสำเร็จย่อมมีมาก อีกอย่าง เธอก็เป็นแค่หญิงสาวคนหนึ่ง ถูกจับได้ก็ไม่แน่ว่าจะโดนฆ่าทิ้ง เพราะพวกคนร้ายย่อมรู้ดีว่าการจับเธอไว้ สามารถใช้เป็นตัวประกันได้ แต่ถ้าอี้หยางถูกจับ ทุกอย่างย่อมจบสิ้น ถึงตอนนั้น พวกเธอที่ไม่เหลือไพ่ในการต่อรอง ย่อมต้องตายไปด้วยกัน ซางหลินวิ่งออกมาจากอีกด้านของตรอกแคบ ด้วยความรวดเร็วเหมือนติดปีก ระหว่างตัวเรือนที่ขนาบทั้งสองข้าง ยังมีตรอกแคบๆแทรกตัวอยู่ เมื่อครู่ที่พวกเขาซ่อนตัว นับเป็นเส้นที่หนึ่ง ส่วนตอนนี้ เธอต้องการหลบไปยังตรอกเส้นที่สอง ระยะห่างเพียงสามสิบเมตรเท่านั้น ไม่นานเธอก็ไปถึง จากนั้นก็วิ่งผ่านตรอกแคบ แห่งนี้ด้วยเป้าหมายที่ชัดเจน พันมองเห็นว่าสองคนร้าย ยังคงค้นหาไปตามถนนสายนั้นอย่างละเอียด ซางหลินหลับตา พลางปลุกความกล้าหาญในใจ ก่อนจะปิดปากตัวเอง แล้วส่งเสียงร้องอู้อี้ ด้วยความหวาดกลัว บนถนนที่เงียบกริบ เสียงนี้จึงดังราวกับฟ้าร้อง ซางหลินเห็นชายทั้งสอง หันหน้ากลับมาอย่างรวดเร็ว แล้วจับจ้องทิศทางที่เธออยู่ พอมั่นใจว่าพวกมันเห็นตนเองแล้ว ซางหลินก็หันหลังวิ่งหนีไปอย่างไร้เป้าหมาย ในสมองมีเพียงความคิดเดียวก็คือ วิ่งให้เร็วที่สุด วิ่งให้ไกลที่สุด เพื่อหลอกล่อคนร้ายออกไป จากที่ซ่อนตัวของอี้หยาง แบบนี้เขาจะได้ไม่ตกอยู่ในอันตราย ซางหลินรู้สึกว่าการที่เธอทำแบบนี้ช่างเหมือนกับในนิทานเล่าขนานสืบต่อกันมานานเหล่านั้น หญิงสาวผู้อาภัพยอมทำทุกอย่างเพื่อสามีอย่างไม่สนใจสิ่งใด ยามคับขัน เธอสามารถประเคนตัวเองออกไปเผชิญหน้ากับอันตรายโดยไม่ลังเล ทั้งยังหาเวลามาบอกเลิกอี้หยางได้ หลอกว่าเธอไม่ชอบเขาอีกแล้ว ทั้งหมดที่ทำลงไป ก็เพราะว่าถ้าครั้งนี้เธอไม่อาจรักษาชีวิตรอด ความสัมพันธ์แบบเพื่อนธรรมดา ย่อมไม่ทำให้อี้หยางรู้สึกผิด เหมือนกับสถานะแฟน ความจริง เธอรักเขามากขนาดนี้ เสียงลมปะทะดังอยู่ข้างหูอย่างเกรี้ยวกราด ซางหลินรู้สึกว่าเหมือนมีเข็มทิ่มแทงอยู่ในท้อง เจ็บปวดเสียจนหน้าบิดเบี้ยว เธอไม่รู้ว่าตัวเองวิ่งมาได้ไกลแค่ไหน กระทั่งตอนที่ล้มลงไปนั้น บรรยากาศโดยรอบก็แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง พันมีรองเท้าสีดำคู่หนึ่ง เดินมาหยุดอยู่ตรงหน้า ซางหลินหอบหายใจ แล้วจึงพยายามเงยศีรษะขึ้นอย่างอ่อนแรง สถานที่แห่งนี้ ท้องฟ้าไร้เมฆมืดดำ จันทร์นวลส่องสว่าง ซางหลินจึงสามารถชื่นชม ภาพใบหน้าอันเย็นชา ยากจะหยั่งของซูจี้ได้โดยง่าย เป็นเขาได้อย่างไร ดูเหมือนซูจี้เองก็ตกตะลึงไม่แพ้กัน ที่พบกับซางหลินในครั้งนี้ แววตาดูสับสนอย่างน่าประหลาด หญิงสาวกลืนน้ำลายอึกใหญ่ สวรรค์ หรือว่าผู้ร้ายที่ไล่ฆ่าเธอจะเป็นคนของซูจี้ ยังไม่ทันคิดจบ เบื้องหลังก็มีเสียงฝีเท้าดังแว่วมา ซางหลินได้ยินจึงรีบหันหน้ากลับไปมอง เห็นชายสองคนวิ่งกระหืดกระหอบตรงมาทางนี้ หนึ่งในนั้นมองเธออย่างไม่เชื่อสายตา
เฮ้ย ผู้หญิงอย่างเจ้านี่มัน เกิดปีกระต่ายหรือไร ถึงได้วิ่งเร็วขนาดนี้
ซางหลินมีเหงื่อการผุดขึ้นตามรูขุมขน พุทโธเอ้ย สองคนนี้ต่างหากที่ไล่ฆ่าเธอ คิดได้ดังนั้น ก็รีบจับชายกางเกงของซูจี้เอาไว้แน่น
จอมยุทธ จอมยุทธซูช่วยด้วย สองคนนี้วางแผนชั่วช้า เจ้ารีบจับพวกเขาไว้ ข้าจะให้ฝ่าบาท เพิ่มเงินประจำตำแหน่งของเจ้า มอบที่ดินให้แก่เจ้า พร้อมกับบ้านจำนวนสิบหลัง ทั้งยังไม่เก็บภาษีอีกด้วย
แน่นอนว่าซูจี้ย่อมไม่เข้าใจถ้อยคำท้ายประโยคเหล่านั้น และเขาเองก็ไม่สนใจมันอีกด้วย สายตาเย็นยะเยือก กวาดมองนิ้วมือของหญิงสาว ที่จับปลายกางเกงของเขาไว้ไม่ยอมปล่อย ก่อนจะเงยหน้ามองสองคนร้าย ในที่สุดก็ยอมปริปาก
ฝึกยุทธมาหลายปี แม้แต่สตรีที่ไร้เรี่ยวแรง ยังไล่ตามไม่ทัน พวกเจ้าสองคนช่างมีอนาคตนัก ฮองเฮา ไม่พบกันครึ่งเดือน ทรงสบายดีเหมือนเดิมนะพะยะค่ะ วันเวลาต่อจากนี้ เกรงว่าคงต้องรบกวนฮองเฮา ให้ร่วมมือกับกระหม่อมเสียแล้ว
ซางหลินมองใบหน้าเยือกเย็นนั้นครู่หนึ่ง แล้วแสงสว่างจากเปลวเทียนก็ค่อยๆจุดติดขึ้นในใจอย่างเชื่องช้า สถานีตำรวจเมืองจิ้นหยาง หน่วยจิงเว่ยแห่งวังหลวงแคว้นเว่ย ฮองเฮาผู้น่ารักจะถูกคนลักพาตัวแล้ว รีบส่งคนมาช่วยด่วน
นายท่าน
ทั้งสองอ้าปากพะงาบพะงาบ ใช้น้ำเสียงแปลกประหลาดเอ่ยเรียก ก่อนจะก้มหน้าลงอย่างละอายใจ
เรื่องที่มอบหมาย ให้พวกเจ้าไปทำ ยังจัดการไม่เรียบร้อย กลับวิ่งตามผู้หญิงคนนี้มา พวกเจ้าช่างเชื่อฟังคำสั่งได้ดีเหลือเกิน
ซูจี้เอ่ยวาจา ประชดประชันระคนขบขัน ความเยือกเย็นนั้นเล่นเอาซางหลินที่มองอยู่ อดสั่นสะท้านไม่ได้
ฮ่องเต้เว่ยอยู่ที่ไหน
ชายร่างสูงคนหนึ่งก้มหน้าลงต่ำ
พวกข้าติดตามร่องรอยมา ก็พบเพียงผู้หญิงคนนี้ ไม่เห็นฮ่องเต้เว่ย แล้วพวกเจ้าไล่ตามนางมาทำไม
ซูจี้โกรธเกรี้ยว ชายทั้งสองรีบลงไปคุกเข่าโขกหัวรับผิด
นายท่านโปรดระงับโทสะ
ซูจี้หายใจเข้าปอดลึกๆ เบนหน้าหันมามองซางหลิน เมื่อตกอยู่ภายใต้สายตาของเขา หญิงสาวพลันตัวแข็งทื่อไปทั้งร่าง พยายามเค้นยิ้มจอมปลอมออกมาคราหนึ่ง ที่แท้ เจ้าก็ไม่ได้ตั้งใจจับตัวข้า ถ้าอย่างนั้นก็ขอลา ไว้ว่างๆ มาดื่มน้ำชากัน เธอพึมพำ แล้วขยับถอยไปด้านหลัง ใช้สองมือยันพื้น พยายามดันตัวเองให้ลุกขึ้น แต่สองขาของเธอกลับไม่เหลือเรี่ยวแรงแม้แต่น้อย ดิ้นรนอยู่นานสองนาน ก็ทำได้เพียงนั่งอยู่บนพื้นเช่นเดิม ซูจี้เห็นท่ากระถดตัวไปด้านหลังทีละนิด เหมือนหนอนบุ้งของเธอ ก็นั่งลงด้วยสีหน้าไร้อารมณ์ ขณะที่ซางหลินกำลังจะเกือบพ้นรัศมีของฝ่ามือเขา ซูจี้พลันจับข้อเท้าของเธอแน่น ข้อเท้าซ้ายของหญิงสาวเรียวเล็กบอบบาง จับเพียงเบาๆ ก็กำได้โดยรอบ ใจกลางฝ่ามือคือเส้นไหมถักจากหนังรองเท้า หญิงสาวตะลึงงัน เพราะท่าทางเช่นนั้นของซูจี้ ร่างกายค่อยๆสั่นสะท้านขึ้นมาทีละน้อย ซูจี้จับข้อเท้าของเธอ โดยไม่ใส่ใจอะไรมาก กระทั่งคิดได้ว่าทำแบบนี้ออกจะดูเหมือนพวกบ้ากามไปสักหน่อย ถึงอย่างนั้น แต่ไหนแต่ไร เขาก็ดูแคลนสตรีคนนี้เรื่อยมา จึงระอาที่จะกล่าวเอ่ยคำขอโทษ ซูจี้พลันปล่อยมือ แล้วเอ่ยเรียบๆ
ในเมื่อมาถึงแล้ว มีเหตุผลอะไรให้ต้องรีบจากไปเล่า เมื่อครู่ กระหม่อมก็บอกไปแล้วว่า วันเวลานับจากนี้ ยังต้องอาศัยความร่วมมือจากฮองเฮาอีกมาก อย่าได้หาเรื่องให้ตัวเองต้องลำบากเลย
ครั้งที่สองของการถูกลักพาตัวนั้น เหมือนกับครั้งแรกไม่มีผิด ไม่พูดพร่ำทำเพลงก็สลบไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ความแตกต่างเพียงหนึ่งเดียวก็คือ ครั้งแรกเพราะถูกเกาเฉินตีจนสลบ แต่คราวนี้ซูจี้ใช้ยาสลบแทน วินาทีสุดท้ายก่อนหมดสติไป ซางหลินคิดอย่างปิติว่า โชคดีที่ซูจี้ไม่ได้เป็นคนลงมือ ไม่อย่างนั้นวรยุทธ์ของเขาร่วมกับความเครียดแค้นที่มี เรื่องสลบนั้น เธอต้องสลบแน่ แต่ฟื้นขึ้นหรือไม่ย่อมยากที่จะคาดเดา เมื่อลืมตาขึ้นอีกครั้ง ข้างนอกยังคงเป็นยามราตรี แสงจันทร์กระจ่างส่องทะลุหน้าต่างเข้ามา ซางหลินมองประเมินโดยรอบ เห็นตัวเองนั่งอยู่ในห้องแห่งหนึ่ง ข้างกายมีหญิงสาวชุดเหลือง กำลังนั่งอ่านหนังสืออย่างเงียบสงบ ครั้นเห็นเธอฟื้นขึ้นมา หญิงสาวชุดเหลืองก็ปิดหน้าหนังสือ แล้วเอ่ยเสียงเยือกเย็น ตื่นแล้วรีบแต่งตัว อาจารย์ต้องการพบเจ้า ซางหลินทวนคำด้วยความสงสัย อาจารย์ หญิงชุดเหลืองพันชักสายตารังเกียจเดียดฉันแวบหนึ่ง พูดจาไร้สาระ ข้าบอกให้ลุกก็ต้องลุก ซางหลินตะลึงงันกับน้ำเสียงที่ใช้รับแขกเยี่ยงนี้ กระนั้นเธอก็ยังตระหนักว่า คนเราอยู่ใต้ชายคาบ้านเขา จำต้องก้มหน้ายอมรับชะตากรรม จึงพยายามสงบใจให้เป็นปกติแล้วรับคำ ทราบแล้ว หลับนอนทั้งชุดอย่างนี้มาเป็นเวลานาน จนชุดกระโปรงบนร่างยับยุยี่ ผมเผ้ากระเซอะกระเซิงไร้ระเบียบ ซางหลินจัดแจงอย่างเหมาะสมรอบหนึ่ง แต่เมื่อคิดถึงสถานะของตัวเอง ที่เป็นเหมือนหมูรอขึ้นเขียง ก็ระอายใจ จึงหวีผมอย่างไม่ใยดีอะไรนัก แล้วเอ่ยว่า เรียบร้อยแล้ว พาข้าไปพบอาจารย์ของเจ้าเถิด หญิงสาวชุดเหลือง เห็นเธอมีท่าทางผ่อนคลาย แววตาพันทอประกายโกรธเกรี้ยวแวบหนึ่ง ส่งเสียงในลำคอ แล้วสะบัดหน้าหนีไม่มองเธออีก เป็นไปตามคาด อาจารย์ของหญิงชุดเหลืองก็คือซูจี้ ซางหลินเดินตามเธอ ผ่านระเบียงทางเดิน และสะพานหิน สุดท้ายก็มาหยุดอยู่ตรงศาลาหกเหลี่ยมแห่งหนึ่ง แสงจันทร์นวลส่องสะท้อน ให้พื้นเรืองรองดั่งแสงสีเงิน ซูจี้สวมชุดสีน้ำตาลตลอดร่าง นั่งอยู่บนม้าหิน เบื้องหน้ามีเตาผิง ปั้นจากดินแดงวางอยู่ เขากำลังอุ่นสุรา อย่างไม่รีบร้อนนัก อาจารย์ อาหร่วนพาคนที่ท่านต้องการมาแล้วเจ้าค่ะ หญิงชุดเหลืองรายงานเสียงเบา ซูจี้มีสีหน้าไร้อารมณ์ ทำเพียงผงกศีรษะรับ ถอยไปได้ อาหร่วนกัดริมฝีปาก หันหน้ามองซางหลินแวบหนึ่ง แล้วจึงจากไปอย่างขุ่นเคือง นางจากไปแล้ว ซูจี้ก็ชี้ไปยังด้านข้าง นั่งลง ซางหลินทำตามอย่างว่าง่าย รังเกียจไหม ถ้าจะตอบคำถามข้าสักข้อ ซูจี้ยังคงนิ่งเฉย ข้านอนมานานแค่ไหน ซูจี้เงียบงันไปครู่หนึ่งจึงตอบว่า หนึ่งวันหนึ่งคืน เหมือนกับครั้งก่อนอย่างไรอย่างนั้น ซางหลินสงบคำไปพักใหญ่ แล้วจึงเอ่ยถาม ถ้าเช่นนั้น ข้าอยู่ที่ไหน นี่ต่างหากคือคำถามสำคัญ อันที่จริง เธอกลัวว่าตัวเองจะถูกลักพาตัว ออกจากจิ้นหยาง ไปไกลหนึ่งหมื่นแปดพันลี้แล้วต่างหาก ถ้าเป็นเช่นนั้น ต่อให้อี้หยางคิดจะช่วยเธอ ก็คงจะไร้ความสามารถกระมัง ซูจี้เบิกตากว้างขึ้นในที่สุด แววตานั้นทอประกายครุ่นคิด ขณะมองสบตาเธอนิ่ง เจ้า จะทำอะไร ซางหลินรู้สึกหวาดระแวงขึ้นมาทันที ซูจี้มีสีหน้าเยือกเย็น ไม่ทำอะไร แค่กำลังคิดว่า ผู้หญิงอย่างเจ้า เป็นอย่างไรกันแน่ ในสมองคิดอะไรอยู่ ซางหลินรู้สึกแปลกใจ คำพูดนี้ไม่ใช่สิ่งที่ข้าควรถามเจ้าหรือ ผู้ชายอย่างเจ้า เป็นอย่างไรกันแน่ เป็นคนของฝ่ายไหน แล้วจับข้ามาเพราะสาเหตุใด นี่เป็นคำที่เธอพ่นออกมา หลังจากความโกรธเกรี้ยวถึงขีดสุด ตั้งแต่แรก เธอก็ไม่คิดว่าซูจี้จะตอบ และก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ เขาไม่สนใจคำถามของเธอเสียด้วยซ้ำ แล้วยังถามกลับอีกว่า ข้าขอถาม คืนวานที่พวกหลี่หนานจับตัวเจ้า เป็นเพราะความบังเอิญหรือจงใจ หลี่หนาน ซางหลินกระพริบตาปิบๆ น่าจะเป็นหนึ่งในผู้ชายสองคนที่ไล่ตามเธอกระมัง แล้วเกี่ยวอะไรกับเจ้า หญิงสาวย้อนถาม ไม่รู้ว่าเพราะอะไร แต่ซางหลินไม่อยากสาธยายความรัก ที่เธอมีต่ออี้หยางให้คนอื่นฟัง ไม่อยากให้ใครรู้ว่าเธอเสียสละตัวเอง หลอกล่อคนร้ายที่ไล่ล่าชายซึ่งไม่เคยรักเธอมาก่อนให้หนีรอด ถ้าคนอื่นรู้เข้า จะต้องเห็นเป็นเรื่องตลกแน่ ปฏิกิริยาของเธอทำให้เขาได้คำตอบ ปริศนาที่ค้างคาใจอยู่นานพลันกระจ่าง ทว่าซูจี้กลับรู้สึกคลุมเครือเสียยิ่งกว่าเดิม ตามที่หลี่หนานเล่ามานั้น พวกเขาถูกเสียงฮองเฮาเฮ่อหลานซีดึงความสนใจ หลังจากนั้นเธอก็วิ่งอย่างเอาเป็นเอาตายไม่ยอมหยุด ถึงตรงนี้ซูจี้ก็สงสัยแล้วว่า พวกเขาอาจติดหลุมพรางที่เธอขุดไว้ เขาคิดว่าในขณะนั้น บางทีสีเช่ออาจซ่อนตัวอยู่ไม่ไกล ส่วนเฮ่อหลานซีก็คงจงใจหลอกล่อคนของเขา เรื่องนี้หากเปลี่ยนเป็นการกระทำของหญิงอื่น เขาย่อมไม่รู้สึกแปลกใจเท่าไหร่นัก แต่นี่คือเฮ่อหลานซี สตรีแล้งน้ำใจไร้ศักดิ์ศรี เป็นเฮ่อหลานซีที่เขาดูแคลน เธอจะยอมสละตัวเองเพื่อสามีหรือ
เจ้า คืนวาน เจ้าจงใจหรือ
ในที่สุดเขาก็เอ่ยปาก
เจ้าจงใจ ใช้ตัวเองเป็นเหยื่อล่อ เพื่อให้สีเช่อหนีรอด
ซางหลินหันหน้าหนีไปอีกทาง ด้วยความอึดอัดใจ โดยไม่ตอบคำถาม นี่คือการยอมรับโดยดุษณี ซูจี้พลันเบื่อหน่าย รู้สึกทนไม่ไหว จึงต้องหัวเราะเสียงเยือกเย็น
ฮึ น่าเสียดาย ถึงเจ้าจะเสียสละให้เขามากมายเช่นนั้น ก็ไม่แน่ว่าเขาจะซาบซึ้งใจ ตอนนี้เขาได้กลับเข้าวังหลวงแคว้นเว่ยไป เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนเจ้าก็ตกอยู่ในเงื้อมมือของข้า เจ้าไม่คิดถึงจุดจบของตัวเองบ้างหรือ
ซางหลินไม่สนใจคำพูดครึ่งหลังของเขา แต่จับใจความที่ตัวเองกำลังจดจ่ออย่างคนที่อ่อนไหว เขากลับไปแล้ว เขาไม่เป็นอะไรใช่ไหม ซูจี้ตกใจนัก เมื่อครู่เขาสาธยายไปก็มาก แววตาของเธอกลับหม่นหมองราบเรียบ แต่พอได้ยินชื่อของคนผู้นั้น ในตาของหญิงสาวกลับเจิดจ้า ราวกับแววตาของทารก ใสกระจ่างดั่งสายน้ำ ในฤดูสารท เต็มไปด้วยความหวังอย่างไม่มีปิดบัง เขาพยายามไม่สนใจหญิงสาว ทว่าบางทีอาจเป็นเพราะแววตาของเธอนั้นแรงกล้าเกินไป ทำให้เขาต้องตอบออกมาอย่างติดติดขัดขัด
ใช่ เขากลับไปแล้ว
จิตใจซึ่งกระวนกระวายมาทั้งคืน ในที่สุดก็ผ่อนคลายลงได้ ซางหลินข่มกั้นไม่ไหว จนต้องเผยรอยยิ้มออกมา ในขณะเดียวกัน ดวงตาของเธอก็พลันอุ่นร้อน หญิงสาวหันหน้าหนีไปอีกทางอย่างเหนื่อยล้า เธอใช้กระบอกแขนเสื้อปิดป้อง ด้วยไม่อยากให้อีกฝ่ายเห็นน้ำตา ซูจี้ราวกับเข้าใจความคิดของเธอ เขาค่อยๆเบนสายตาหลบไปอีกทาง รอกระทั่งอารมณ์ของเธอกลับมาเป็นปกติ จึงเอ่ยเรียบๆ
อุ่นเหล้าเรียบร้อยแล้ว จะดื่มสักจอกหรือไม่
ช่วงกลางคืนของเดือนอ้าย อากาศหนาวเย็นพอ จนทำให้น้ำกลายเป็นน้ำแข็ง ตอนนี้แม้แต่เสื้อคลุม เธอก็ไม่ได้สวมใส่ ทำให้มือเย็นจนเป็นสีแดงก่ำ ให้เธอดื่มสุราเพื่ออบอุ่นร่างกายสักหน่อยดีกว่า ไม่อย่างนั้น หากเธอเจ็บป่วยขึ้นมาเขาจะลำบาก พอคิดได้เช่นนี้ ซูจี้กลับรู้สึกว่าตัวเองเป็นโจรลักพาตัวที่มีใจเมตตาถึงขั้นห่วงใยสุขภาพร่างกายของเชลยเสียได้ ใครจะไปคิดว่าเชลยกลับไม่รับน้ำใจ แล้วตอบปฏิเสธสั้นๆ เพียงหนึ่งคำว่า ไม่ดื่ม จากนั้นก็เงียบกริบ เขาขมวดคิ้วโต้ตอบอย่างอดใจไม่ไหว
ขอเตือนว่า อย่าให้ข้าต้องใช้อารมณ์ ข้าไม่ใช่ฝ่าบาทของเจ้า ไม่มีใจอดทน คอยปลอบโยนเจ้าหรอกนะ
ซางหลินพยายามข่มกั้น ในที่สุดก็ทนไม่ไหว จะบอกให้นะพี่ชาย ข้าคนนี้นอนมาตลอดยี่สิบชั่วยาม ยังไม่มีอะไรตกถึงท้อง ตอนนี้เพิ่งตื่นมาเจ้าก็ให้ข้าดื่มเหล้า ต่อให้เจ้าคิดสังหารข้าให้ตาย ก็คงไม่ต้องใช้วิธีนี้หรอกกระมัง ซูจี้ตกตะลึงงัน คิดไม่ถึงว่าซางหลินจะให้คำตอบเช่นนี้กับเขา ยิ่งคิดไม่ถึงว่าเธอจะใช้น้ำเสียงแบบนั้นในการเจรจาก่อนหน้านี้ทุกครั้งที่ได้พบหน้ากัน เธอล้วนชักสีหน้า วางท่าเป็นฮองเฮาผู้อยู่ในระเบียบแบบแผนไปเสียทุกอากัปกิริยา ใช้วิธีการซ่อนมีดเพื่อข่มขู่เขา เป็นยอดสตรีสูงส่งที่ไม่ควรล่วงเกินแม้แต่น้อย ทว่าตอนนี้เธอกลับกลายเป็นแม่นางน้อยที่แสนเกรี้ยวกราดผู้หนึ่ง หญิงสาวที่ได้รับเคราะห์กรรมซ้ำซ้อนคนนี้ ในที่สุดก็แสร้งวางตัวสงบนิ่งต่อไปไม่ไหว ตอนนี้ซูจี้เพิ่งคิดได้ว่า อันที่จริง เธอเองก็เพิ่งจะมีอายุได้เพียงสิบเจ็ดเท่านั้น
ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ